สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้มีบุคคลนิรนามค่ะได้ยื่นหนังสือร้องเรียนไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อขอให้ยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้มีคำสั่งยุบพรรคเพื่อไทยโดยรายงานระบุว่าในเอกสารของผู้ร้องค่ะอ้างว่าจากหลักฐานคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอันควรเชื่อได้ว่าพรรคเพื่อไทยยินยอมให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกชี้นำกิจกรรมของพรรคประกอบกับพฤติการของแกนนำพรรคเพื่อไทยซึ่งแสดงออกในหลายเหตุการณ์ถึงการให้การยกย่องให้ความสำคัญให้ความใกล้ชิดให้การต้อนรับและการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงการยอมรับการชี้นำจากนายทักษิณชินวัตรรวมทั้งการนำวิดีโอที่นายทักษิณชี้นำแนวทางไม่ให้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองแนวทางอนุรักษ์นิยมใหม่และชี้นำการปฏิบัติตนของสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาเปิดในที่ประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การรู้เห็นของกรรมาธิการบริหารพรรคเพื่อไทยนั้นค่ะวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิสุทธิ์ไชยณรุณ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะในฐานะประธานสสพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีดังกล่าวค่ะว่าตนพอจะทราบมาบ้างว่ามีการไปยื่นแต่ในเรื่องของการครอบงำพรรคจะต้องเป็นเรื่องของการสั่งการให้พรรคเพื่อไทยปฏิบัติตามในเรื่องต่างๆเช่นการเลือกบุคคลดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนนายเศรษฐาทวีสินเช่นที่ผ่านมาที่ปรากฏข่าวว่านายทักษิณชินวัตรต้องการให้นายชัยเกษมนิติสิรินั่งเก้าอี้นายกแต่ท้ายที่สุดที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยมีมติเลือกนางสาวแพทองธารชินวัตรซึ่งหากนายทักษิณครอบงำได้วันนี้นายชัยเกษมนิติสิริก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วในวันนี้ไม่เห็นอดีตนายกทักษิณมาสั่งอะไรในพรรคท่านมานั่งในที่ประชุมพรรคทุกครั้งก็ไม่เห็นว่าท่านมาสั่งอะไรแต่ท่านจะให้สัมภาษณ์อย่างไรก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของท่านในฐานะที่เป็นอดีตนายกเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถท่านแนะนำได้แต่พรรคจะทำตามหรือไม่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนายวิสุทธิ์กล่าวค่ะเมื่อถามว่ากังวลหรือไม่เพราะกรณีนี้อาจนำไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทยนั้นนายวิสุทธิ์กล่าวค่ะว่าไม่มีความกังวลเพราะนายทักษิณไม่เคยมาครอบงำเรื่องใดและเป็นธรรมดาที่มีนักร้องเยอะในงานการเมืองพร้อมระบุหากจะกังวลก็ควรกังวลในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะปัญหาเรื่องน้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือว่าจะแก้ปัญหาชดเชยและเยียวยาให้พี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆทั้งเกษตรกรและที่อยู่อาศัยอย่างไรค่ะส่วนด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้ได้เดินทางมาที่อาคารชินวัตรสามโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนถึงกรณีดังกล่าวค่ะ